สวัสดีครับ เพื่อนๆวันนี้มาพบกับผมอีกแล้วนะครับกับช่องนายหัวล้าน channel นะครับผม วันนี้ก็จะไปตลาดเหมือนเดิมนะฮะ แต่ผมก็เดินเอาของมาเก็บที่ร้านก่อนเนาะนี่นะครับ วันนี้ผมว่าจะเอารถไปนะครับเพื่อนๆเหนื่อยในการเดินแล้วแหละเอารถไปก่อนดีกว่าเพราะวันนี้ซื้อของเยอะนะครับ โอเคเพื่อนๆเดี๋ยวเจอกันที่ตลาดเนาะไปกันครับ ครับเพื่อนๆแล้วเราก็ถึงโลตัสใหญ่แล้วเนาะ กำลังจะเดินไปตลาดนะครับ ไปตลาดกันดีกว่า ไปหาซื้อของกันเนาะ
อันนี้60 บาท
ครับเราก็มาถึงตลาดกันแล้วนะเพื่อนๆ
เล่นนี่เออทุกคงอะไรนะ อันนี้แม่ดีเอสมือแล้วกันนี้อยู่มือกี่หมา
เอาเนื้อแก้ม2 โลจ้ะ
จ้า สวัสดีมาเอจ้า เจ๊ตัวนี้ เอาอะไรไหมจ้า
ไปกลับไปที่รถเราดีกว่านะเพื่อนๆเนาะรถเราจอดอยู่ที่ลานโลตัสเนาะ
นี่กำเท่าไหร่
<laughs> เพื่อนแล้วเราก็เดินกลับมาถึงรถกันแล้วเนาะ หลังจากที่ซื้อของ นี่นะครับของที่ซื้อวันนี้ ไปรีบกลับไปที่ร้านกันดีกว่า เพื่อนๆ ครับเพื่อนๆหลังจากที่ไปเดินตลาดมาก็เหนื่อยพอควรนะฮะ วันนี้ตัดสินใจเอารถมาครับเพราะว่าวันนี้ซื้อของเยอะ ถ้าของเราเยอะๆเราก็ ไม่กล้านั่งพี่วินมอเตอร์ไซค์ไปเนาะก็เกรงใจเขาเพราะว่าของเรามันเยอะมาก วันไหนที่ซื้อของน้อยถึงจะเดินมาแล้วก็นั่งพี่วินมอเตอร์ไซค์กลับนะครับ แต่วันนี้ขอรถยนต์มาดีกว่า <laughs> โอเคปะกลับไปที่ร้านกันดีกว่าเนาะสายละ รีบกลับไปเปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวดีกว่าไปกันครับ เพื่อนๆแล้วเราก็กลับมาถึงร้านแล้วเนาะ ก็นี่นะครับ ยังไม่ได้เปิดร้านนะกำลังจะเปิดร้านอยู่นั่นแหละแต่ คุยกับเพื่อนๆก่อนนะ วันนี้ก็ ซื้อของเยอะนะฮะ โอเคเพื่อนๆเดี๋ยว ผมขอ ไปเปิดร้าน ทำความสะอาดของก่อนนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันเนาะ ครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปเปิดหน้าร้านกันดีกว่าเนาะ ทุกอย่างพร้อมหมดแล้ว เปิดหน้าร้านกันดีกว่า
ขายกันถูกเลยนะครับท่าน
ตอนนี้เราก็เปิดหน้าร้านแล้วนะครับเพื่อนๆ
ขายกันเพียง 2 กิโล50นะครับ2กิโล50
พร้อมขายแล้วนะครับ
4โล100นะครับท่าน4กิโล100 บาทเท่านั้นเองสำหรับขายกันเพียง2กิโล50นะครับ2กิโล50 4โล100นะครับท่าน4กิโล100 บาทเท่านั้นเองสำหรับลองกองใต้นะลองกองใต้ลองกองแท้นะครับ2กิโล50นะครับท่าน2กิโล50 4โล100นะครับ4กิโลต้องการจะซื้อลองกองหวานไม่รับประทานนะครับท่าน เดินตรงมาด้านท้ายรถได้เลยนะครับ วันนี้เรานำลองกองเนื้อดีหวานอร่อยมาจำหน่ายขายกระดูกถูกใหม่เลยนะครับท่านสวยไม่มีที่ติเลยนะครับรับรองไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนเนื้อหวานหอมอร่อยมากเลยนะครับท่าน100นะครับ4กิโล100 บาทเท่านั้นเองสำหรับลองกองใต้เนื้อดีจากสวนนะครับ คุณขายถูกๆเลยนะครับท่าน ขายกันเพียง2กิโล50นะครับ2กิโล50 4โล100นะครับท่าน4กิโล100 บาทเท่านั้นเอง ผมได้นำลองกองใต้หวานมาจำหน่ายขายถูกๆเลยครับท่าน ขายกันเพียง2กิโล50นะครับ รับรองไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนเนื้อหวานหอมอร่อยมากเลยนะครับท่าน ลองกองใต้ลองกองเหนือนะครับ2 กิโล 50นะครับท่าน2 กิโล 50 4 กิโลที่ด้านหน้าด้านใน เมื่อได้ยินเสียงแล้วต้องพามาซื้อลองกองหวานและประทานนะครับท่าน เดินตรงๆมาด้านซ้ายก็ได้เลยครับ วันนี้มันลองกองเนื้อที่หวานอร่อยกิโล 50 4 โลร้อยนะครับ 4 กิโล100 บาท ลองกองใต้หวานเนื้อ
ครับเพื่อนๆคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวตอนเย็นผมจะถ่ายลงอีกคลิปหนึ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามากดติดตามกดไลค์ และก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้รับชมคลิปใหม่ๆของผมนะครับ กับช่องนายหัวล้าน channel สำหรับเพื่อนคนไหนที่ยังไม่กดติดตาม ก็กดติดตามไว้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ